ไอมิตรการเาร็จเป็นยังไงบ้างก็จริงๆแล้วไอมิดรกาเสร็จเนี่ยเรามีโครงการหลายโครงการคมีทั้งเอาเริ่มต้นคร่าวๆแล้วกันบริษัทเราวันแรกที่เรามีความตั้งใจที่จะมาเปิดบริษัทความตั้งใจแรกคือเราไปซื้อบ้านแล้วเสร็จแล้วอ่ะเราก็นั่งคุยกัน จริงๆแล้วเราทาได้ดีกว่านี้ไม่เป็นไอเดียแลกแล้วก็เป็นที่มาว่าไปดูที่ดินอยู่ในตรงสุขุมวิทแล้วไปเดินเลือกที่ดินกันสองคนกับคุณกระจอนิิแล้วเราดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราคิดว่าโครงการนี้น่าจะดีเราก็ตัดสินใจซื้อที่ดินซื้อแล้วด้วยความร,รู้ของคุณกระจอนศิิที่เราอยู่ในแวดวงผู้รับ่อมก็เป็นวิศวกรมาก่อนม,อมีความเชี่ยวชาญเรื่องงาน แล้วก็เอาความรู้ที่เรามีมาพัฒนาโครงการแล้วก็ใส่ความตั้งใจที่เราอยากทำสินค้าที่ดีเลือกวัสดุที่ดีแล้วก็ฝาควบคุมต้นทุนโดยที่ว่าเราไม่อยาก,กระต้นทุนตรงนี้นแล้วไปตั้งราคาถายที่แพงฉะนั้นเวลาเราเดเวล็อปโครงการแรกตรงน,นั้นลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่เมื่อ10ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ คุณแรกที่ซื้อเนี่ยราขาย8หยน้านปัจจุบันก็ขายเปลี่ยนเงินี้อยู่แสนประมาณแสนสี่หรือแสนห้าแน่าเลนะคะแล้วก็โครงการตรงนั้นก็ยังได้รับารางวัลด้วยอันนเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มต้นพัฒนาของไซมิเดชิพอหลังจากโครงการที่หนึ่งเราสําเร็จเราก็เริ่มต้นใหม่ความรู้มันมันไม่ได้หมายนวาะว่าวันนี้เรามีความรู้แล้วเราเป็นคนเก่งต่ทำยังไงเราจะ วางแผนแล้วก็เรียนรู้ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็พัฒนาโครงการที่ดีจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ค่ะเรามีโครงการที่เดินออกมาเลยน่าจะมากกว่า30โครงการนะคะใน30โครงการนี้ก็แบ่งเป็นทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านจัดส์รงการคอนโดมิเนียมมีทั้งคอนโดที่เป็นโลไลท์ตึก8ชั้นแล้วก็อาคารสูง เราก็ต่อยอดไปมากกว่าน,นั้นอีกว่าเรารู้และโน้ตหาในการก่อสร้างหลังจากเราเลือกใช้วัสดุที่ดีออกแบบไม้ถึงว่าออกแบบการใช้เียบรีไซโครรีวิวส์น้ำเอาน้ำน้ำที่ใช้ในการล้า,จา uce, ลงจานนี่มารียูวส์ฝาใส่น้ำต้มน้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่เรก็พัฒน,นาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ยจนมาถึงวันหนึ่งเราก็ต้อง วปรีนเซอร์ติฟิเคชแล้วแล้วก็บวกกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องหาเทคโนโลยีใหม่อีกทำยังไงให้ลูกค้าที่ซื้อนียมีสุขภาพที่ดีค่ะคุ้มค่าด้วยการที่มาซื้อแล้วก็มีความสุขในการที่จะมาอยู่อาศัยในโครงการใส่ไม่ได้สิดฉะนั้นวันนี้มันก็เลยมีทั้งหมู่บ้านมีทั้งคอนโดมิเนียมมีโรงแรม ะะมีสปาออนเซน็นมีธุรกิจเวลเนสที่กำลังพัฒนาเพื่อทำเป็นนอสซิงหูเนะะี่ยค่ะอย่างคอนเซ็ปต์ที่เราชูวบบ่าเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมอยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นเลยจากโครงการแรกเนี่ยค่ะเราเราออกแบบแบบที่มันเป็นเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมอยู่นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงน,นี้มันไม่ใช่กระแสที่คนจะมาพูดเรื่องอะไรก็รักโลกอะไรก็เป็นโครงการสิ่ง แต่พอเรานักวันนี้เราขยายามคำว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เข้าใจมากขึ้นเราเริ่มตั้งแต่กระบวนการออกแบบยังไงเพื่อให้บ้านใช้พลังงานน้อยนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยลมธรรมชาติาทาลงลมห,<ๆ>หลายๆอย่างแบบนี้ <ๆ S 1> ก็จะต้องอ,ออก <ๆ S 1> แบบ <ๆ S 1> ให้รับลมเอียงบ้านยังไงเพื่อให้หลแบแดดนี่ก็เป็นเรื่องการออก ส่วนการเลือกวัสดุอย่างที่คุณกราจย์สิทธิ์อธิบายไปก่อนหน้านี้น,นะคะว่าเราจะต้องเลือกวัสดุที่มีกระบวนการในการผลิต material หมายถึงว่าวัสดุก่อสร้างนี้ใช้กระบวนการการผลิตใช้พลังงานในการผลิตน้อยไม่ผ่านกระบวนการที่ใช้่านหินอย่างนี้เป็นต้นเราเลือกตั้งแต่ประเภทวัสดุพอเราเลือกวัสดุเสร็จ มันก็มาถึงเรื่องการนำมาใช้อยังไงตามสิ่งที่เราออกแบบหลายๆอย่างประกอบกันมันก็เลยเป็นเป็นบ้านคอนโดมิเนียมหรือเป็นโครงการที่เป็นนิทรรศน์วัค่ะอ่ะนะจะสร้างอะไรครับอ่ะอโปลนักอโปลเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างโครการได้เป็นเซนเตอร์สิ่งแวดล้อมงผมนักสิ่งแวดล้อมโครการได้เป็นพิซึสเตอร์ครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าต้องไปนอนก่อนเฮ้ยต้องไปอยู่ก่อนเอย่าหาโมงไงต้องแบบว่าไปอยู่ว่าเฮ้ย เขาบอกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดีเรื่องการปรับอากาศดีเรื่องการป้องกันแสงแดดหรือคุณภาพเนี้ยดีไงเราต้องไปอยู่แล้วก็ในวันที่ไปถ่ายทีวีซีอ่ะเราได้ไปลองสัมผัสแล้วว่าเออจริงเพราะว่าปัญหาหลักของห้องของห้อง,อ,งองคอนโดในนะปัจจุบันผนังเลยอะไรเงี้ยมันเบา<ม>แต่ที่นี้คือวัสดุโอเคเลย<ม>ดีแล้วก็จริง,รงๆคือประทับใจตั้งแต่ตอนที่ได้ไปไปไปคุยกับทีมไซมิสแล้วคุณสนันท์ทางตั้งแต่วันแรกวา จริงมีความเชื่อเรื่องคุณภาพต้องมาก่อนแล้วเราค่อยเติบโตมาเพราะจริงทีมไซมิสเนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังโครงการใ,ใหญ่มาทุกประเทศไทยจริงเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นออแล้ววันนี้ก็เขากําลังโตโตขึ้นในทุกวันออจริงก็ผรู้สึกยังกับ่เาบเขา,เขาสารางแล้วแบบว่ารักสิงห์เ็ราไปในตัวเวยเพรามันดี<บ>น,นะเพราะคือจริงๆเวลาที่เราเราเข้ามาในเมืองใหญ่ไม่ว่าจะที่ไหนบนโลกะเราจะรู้สึกว่าเอ้ย ความเป็นธรรมชาติมันหายไปการที่สร้างตึกกันเยอะมันทําลายสิ่งแวดล้อมไปหรือเปล่าแต่ว่าที่เนี่ยเขาพยายามเหมือนทําให้กระบวนการในการกอร่อสร้างทั้งหมดอนะ่ะมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสมมุติใช้หนึ่งอหุ่นหนึ่งวเปอร์เซ็นต์ก็ลดเหลือหกสิบอะไรเงี้ยเพื่อที่ทําให้เออมันมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงอ่ะดีใจมากที่เขาเลือกเรามาช่วยกันขับเคลื่อนในโปรเจกต์นี้กับคอนเซ็ปต์นี้โฮดีใจมากและดีใจที่สุดคือ ไ่อยู่ปีด้วยเอาจริงประทับใจตรงนั้นโอ้เก็เลยไปอยู่เลยไปอยู่เลยแล้วเราบอกว่าเราเราขออยู่หลายๆที่นะเราไม่อยากเึงไปเรื่อยเราจะได้รู้ไงขอแต่แคเียว่าตรงไหนมันเออทีสุดขนาดหลายๆคนน่ะเขายังต้องเช่าเพื่อไปอยู่ก่อนเราจะได้รู้อ๋อเราแฮปปี้ตรงนี้มันลงทุนเยอะนะ พราะเราไปอยู่หลายๆที่แล้วเราเห็นยังไงบ้างที่มันเหมือนตรงกันรู้สึกว่าเออมันไปตรงคอนเซ็ปต์ที่กำลังไว้แล้วกำลังจะเข้าไปกำลังจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่เอกหน่อยนิดนึงว่าทำไมที่เรียนกเรียนตรงตรงเวทีมั่งตู้เดียค่ะเริ่มต้นเลยก็มาคอนเซ็ปต์แบบเบสิกก่อนน้องๆมาร์เก็ตติ้งก็จะเลือกเลือกพรีเซนเตอร์มาให้ผู้บริหารลึกๆแล้วผู้บริหารไม่ได้มีความรู้ว่าพรีเซนเตอร์ท่านไหนเหมาะกับ ที่ตรงกับความเป็นแซมิได้เซ็กนวรุกปาลึกๆลงไม่รู้แต่พอถึงวันหนึ่งอะ่ะเราก็เลือกจากความห <c oughs> ล่อเพราอย่างแรกเราเห็นหน้าตาก่อน <c oughs> เราดูรูปความหลอกก่อนด้วยหน้าตากของฮาโตเนี่ยเขามีจะเป็นคนไทยก็ไม่ถึงกับร้อยเปอจะเป็นคนจีนก,ก็ไม่ร้อยเปเซ็นแต่เป็นผสมผสมแบบ แล้ดูวินเตอร์ด้วยโอ้แบบน่าชื่นอาโปยินได้ไหมลอยยังลุ๊คอาโปวสิร้อยแล้วร้อยหรือหลายอย่างหลายอย่างผสมกันเราก็เลยแบบโอเคแต่การที่เราจะเลือกท่านใดมาเป็นพรีเซนเตอร์เรายังไม่พูดถึงว่าเขามีแนวคิดยังไงเขามีความเข้าใจในไซมิได้เสร็จแบบไหนยังไงก็เป็นที่มาค่ะก็มาเจอกันที่ร้านอนะคะมาลิกีมาครับแล้มีเสียงด้วย เอาได้ได้คุยกันในวันนั้นเ่ะเราก็คุยกันแบบสบายๆทาเข้าไปคุยแทนอาโปเขก็ชมว่าอาหารอร่อยอะไรอย่างนี้ค่ะคุยไปเราก็แถมเขาในไลฟ์สไตล์แล้วก็ในมุมอาโปนี้เขาคิดยังไงเขาเห็นใจไม่ได้เสร็จเป็นยังไงเราก็ได้แชร์เมนูเล็กๆนี้คะความรู้ในฝั่งที่อาโปมีเขาก็เล่าอะไรอยู่ในขางหอย ความรู้ในฝั่งของการพัฒนาโครงการการทำโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือวิธีการก่อสร้างวิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าให้อาโก้ฟังแล้วเ,เสร็จแล้วเราก็บอกอบโกว่าจริงๆแล้วการที่รเีเตอร์ท่านหนึ่งจะพูดความเป็นไซนิสได้ชัดเจนควรจะต้องมาอยู่อาศัยจริงในโครงการแล้วเราอยากให้อาโกพูดมาจากเป็นอินเดอร์ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆได้ประสบการณ์แบบนั้นจริงๆแล้วมันจะเป็นเป็นวิวพล็อกเป็นความจริงในการไม่เฟซไม่อะไรแต่ตีโทนได้ครับมไม่ดู <c oughs> ้ออ่าะอยากให้อโปพูดถึงภาพยนต์โฆษณา <c oughs> ที่แบบเอาน้องๆในค่ายมาเล่นด้วยเป็นยังไงบ้างในเนื้อหามันสื่อถึงอะไรบ้างก็น้อยนใช่ก็ก็ไม่จะเป็นการเล่าเรื่องราวว่าอยู่ที่นี่คอนเซปของไซมัสอยู่แล้วเป็นยังไง อยู่แล้วรู้สึกยังไงหรือพอกลับมาที่ Sci ไซมิสเนี่ยให้ความรู้สึกอะไรบ้างอย่างเช่นแบบที่เล่าไปทางต้นว่าแบบสงบรู้สึกว่าสบายง่ายหรือแบบมีคนดูแลอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของในซีรีส์ต่างๆที่เราจะได้ดูรตอติดตามว่าใครจะมาอยู่ในเรื่องกับโปเป็นคนที่คุณก็รู้ติดตามได้ชมที่ไหนติดตามชมได้ที่ไหนนี่ติดตามชมได้ที่ไซมิสครับผมรอดูว่า ดีเทลจะเป็นไงติดตามกันจนะค,ค,คี่มายินยืนยืนกัจ้ะับหน้ากับซับหน้า